สวัสดีเพื่อนๆชาว HellYeah ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Korea หนึ่งศูนย์หนึ่ง
Hell yeah! Korea หนึ่งศูนย์หนึ่ง
มาช่วงนี้ลงทีๆเหรอคุณไฟ
ถี่มากคุณเจน
มีคนตามมีคนเรียกร้องเหรอ
เพราะว่าแฟนคลับไลค์อะคอมเมนต์เตือนว่าว่า
เวอร์ว่าหายไปไหนมายังไง
หายไปไหน ยังไงเอ่ยก็คือต้องบอกก่อนว่าพวกเราเองก็มีภารกิจส่วนตัวอย่างเยอะแยะยิ่งใหญ่หลวงมาก
เออ ใช่
แล้ว
อืม
เนื่องด้วยสถานการณ์ต่างๆ ครั้งที่แล้วคุณเชน
อืม
พวกเราได้เคยลั่นเอาไว้ครั้งหนึ่ง
ว่า
ว่าถ้าวงนี้ comeback เมื่อไหร่
อืม
จะขอ react
อืม
เพราะว่าเราในตอนนั้นอะเราซาบซึ้งในน้ำใจของกลุ่มแฟนคลับกลุ่มนี้มาก
อืม ว้าว
คือเขาไว้ก็แบบว่าเป็นกลุ่มแรกที่ช่วยกันเป็นท่อน้ำเลี้ยง
เออ ให้กับ
ให้กับ
รู้เรื่อง
ใช่ ซึ่งเราก็เลยบอกว่า เฮ้ย เราประทับใจมากในความเป็นแบบว่า community ของกลุ่มแบบความเป็นแบบติ่งเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งกลายเป็นว่าพอเริ่มจากกลุ่มนี้เข้าไปปุ๊บ
อืม
ก็มีกลุ่มอื่นๆ ช่วยกันแบบสมทบทุน support ต่างๆ donate เงินต่างๆ อะไรเงี้ย เป็นมูลค่าจำนวนที่แบบ โอ้
ว้าวมากนะ
อย่าพูดไปแล้วคือตกใจเลย
พวกเธอเก่งมาก
แล้วคือความปังคือแบบไปออกข่าวถึงเกาหลงเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคุณเชน
เออ
เพราะว่าแบบเป็นเหมือนกับแบบพลังแฟนคลับที่ช่วยกันอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยพูดเลยตั้งแต่ครั้งที่แล้วเลยว่า เออ ถ้าวงนี้ comeback เมื่อไหร่เราจะขอมาแบบ react หน่อย
ใช่
ซึ่งเป็นวงที่เรียกได้ว่าพูดไปคือทุกคนต้องแบบว้ายแบบ ใครๆก็รู้จัก
รู้จักอืมแต่เรายังไม่เคยทำเลย
ใครๆก็รู้จัก จริงเพราะว่าไม่ไม่ไม่ถนัดด้วยอะไรด้วย
อืม
นั่นก็คือวง บีทีเอส
บีทีเอส
นั่นเอง
ฉันเจอทุกวัน ตอนไปทำงานอืม
เพราะว่าเพราะว่า อืมเธออันนั้น อันนั้นรถไฟฟ้าค่ะ
โอเค
แต่ก็เจอกวน
เออ
เอ็ม อาร์ ทีว่าอะไรก็คู่แข่งเวอร์
โอเค
นั่นแหละซึ่ง
อ่ะวันนี้นาง comeback
ใช่นะ comeback มาใน look แบบว่าในเพลงที่ดูแบบสบายสบาย easy listening ก็เลยมาเป็นชุดของพวกเราในวันนี้น่ารักไหม
สบายสบาย อ่า นี่
เป็น look ที่แบบเฮ้ยเราไม่เคยแต่งอะไรอย่างเงี้ยเลยนะเนาะแบบเฮ้ยอะไรอ่ะ
อืม ฉันก็ไม่เคย ฉันเหมือนคุณปู่ญี่ปุ่น
ไม่เธอเหมือน
อะไร
แอร์โฮสเตสตกสวรรค์โอ้
โอ้ยเข็นรถ
ย
อ่าเข็นรถคุณปู่
<laughs> ฉันเป็นแบบเหมือนแบบ professor ไหมเป็นแบบ
โอ้ยยอมยอม ให้ฉันเปลี่ยนชุดรอบสองรอบ เพราะว่าฐานะไม่เท่าเทียม
<laughs> ฉันไม่เท่าเทียมไม่ได้ก็เลยบอกเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอืม
นะ
ซึ่งรอบนี้เขาดู comeback มาพร้อมกับอัลบั้มใหม่
อืม
ซึ่งแบบดูเหมือนเป็นเพลงที่แบบว่าเหมือนอะไรก็ chill ขึ้นอะไรก็แบบว่าฟังง่ายขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ดู
อืม อืม
อี ดี เอ็ม มากหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม ไม่รู้ไม่รู้
หรือแบบท่อนลงท่อนแรปจะยังมีอยู่หรือเปล่ายังไงก็ไม่รู้
อ่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
อืม
กับบทเพลงที่มีชื่อว่า
ที่ว่า
Life Goes On
Our life goes on
Yeah ซึ่งหลังๆอ่ะ
อืม
BTS อ่ะนางทำเป็นเพลงแบบอินเตอร์มากเลยนะแล้วก็เหมือนกับแบบบางทีก็เหมือนกับเป็นเพลงแบบภาษาอังกฤษล้วนเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างรอบล่าสุดใช่
อืม เลิศ I love go inter มาก
ไหมไดนามงไดนาไมต์อะไรเงี้ย
อืม
ก็ฮิตติดทั่วบ้านทั่วเมืองเวอร์
เนี่ยจะไม่ติดหูเวอร์จริง
อืม เนาะ
อ่ะ พร้อมแล้วหนึ่ง
ไปดูกันเลยกับเพลงที่มีชื่อว่า Life Goes On
Life goes on อ้าว
Big Hit
อ๋อเท่านั้น
Entertainment yeah โลโก้นางอันนี้เนาะ
ว้าวเว้ยนี่เป็นใคร
โอ้ย อันนี้คือ V เหรอ V ขอโทษนะถ้าสมมติแบบไม่รู้จักชื่อ member หรืออะไรขอขอโทษไปก่อน
เออ เออ โอ้โหเปิดร้านกาแฟหนึ่ง
จองกุ๊กเหรอจองกุ๊กชอบน้องจองกุ๊กมาก
ฉันชอบการย้อมสีจัง
ดูอินเตอร์ใช่ไหมแต่เป็นเพลงเกาหลีใช่ไหมใช่เพลงเกาหลีอันนี้คือจีมินเหรอ
น่าฮักอ่ะ เฮ้ยเขานอนด้วยกันเหรอ
เขาเป็นอยู่บ้านเดียวกันหรือเปล่า
บ้านเดียวกันหมดอ่ะโอ้โหโอ้โห
อ้าวแรปมอนอันนี้คือหัวหน้าวง
อ๋อเหรอ
คนนี้ที่พูดภาษาอังกฤษที่เคยไป speech ที่
ให้ความรู้
ยู เอ็น ไง
ให้ความรู้ใหม่ชนะฉัน
อืม
เฮ้ย
โอ้ย จินนะจินน่ารักมากเลยชูก้า
คอนโดแพงมากเลย
ฉันจำชื่อไม่ครบทุกคนอ่ะแต่ฉันจะพยายามนะรีโฮปอ่ะชูก้า
ไปไหนกันน่ะ
แต่เพลงฟังสบายอยู่นะ
จริง
ขับรถไปไหน
ทำไมต้องเป็นคนนี้ขับรถอ่ะอ๋อขับอ๋อขับนั่งหน้าสูตรนั่งหน้าสูตรอ๋อเหลียวหาเพื่อน
อ๋อคีชีนึกถึงหรือเปล่า เจ็ดคนอันนี้จินอันนี้คือวี
ฮะ อ๋อนอน
อ๋อชุดน่ารักจังสไมลี่อุ้ยั
ใช้เวลาร่วมก
ชุดนอน
น อ๋อนี่คลิปที่เปิดเหรอนี่คลิปที่เปิดที่นางนั่งดูกันเหรอ
โอ้ โอ้เหมือนแบบผ่านอะไรด้วยกันมาอะไรอย่างงี้ป่ะ
เป็นความทรงจำอ๋อ
อ๋อ
โอ้ยเขาเป็นนั่งตัวเลยอะ
โอ้ยชอบนะเวลาเราไปกับเพื่อนอะไรอย่างงี้เนาะ
อบอุ่นมันคือมิตรภาพอะเนาะ
อืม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 
โอ้
โอ้
ย
ยอันนี้คือชูก้าใช่ไหมเอ้ยหรือเจโฮป
มาหูเลย
ชอบชูก้าเหรออ๋อมีคน
ชิวๆเนาะสบายๆใส่ชุดนอนมาฮ้องเพลงให้ฟังอย่าเธอม่วนโอ้ย
น่ารัก อันนี้ขอความแฟนคลับช่วยแนะนำหน่อยสองคนนี้คือใครเราพยายามแยกสองคนนี้อยู่
ฉันชอบคนขับรถตอนเนี้ยอืม
อันนี้คือวี
ฉันนั่งข้างๆวีหนึ่ง
โอเค
วีเหลียวมามองฉันหนึ่ง
อ๋อยิ้มอุ๊ย
วีจะเอาฉันลงสนามเบสบอล
มันเป็นสถานที่ที่นางเคยไปแสดงอะไรอย่างงี้ปะ
อ๋อ
โอ้ยจีนหล่อมากเลยอ่ะ
อ๋อเพื่อนรับกันหมดแล้วรับกันหมดแล้ว
โอ้น่ารักจัง
น้องนะฮักเนาะ
อ๋อ
เอาแล้ว
หล่อนดนตรีดีมากเลยอ่ะเอาจริงๆ
เธอฉันยอมฉันยอมเพลงของนางจริง
เพลงแบบ เฮ้ยเป็นตอนแสดงอยู่เหรออยู่บนโดมอะไรเงี้ยเหรออ๋อ
ๆว้าว อินเตอร์มากเธออินเตอร์ไม่ไหว
จริง โอเคจีมินเสียงนางสูงจัง
อืม เธอดูเป็นแบบ production ฝรั่งเลยอ่ะ
เออดูไม่ใช่แบบงานเกาหลีเลยเนาะ
ใช่ มัน อี BTS เนี่ยมันหลุดกับคำว่าแบบ
โห
เกาหลีไปนานแล้ว
หล่ออะไรขนาดนั้นนะวีอ่ะ
เนี่ย
หล่อมาก
ที่สุด
อุลมอน
เธอ ยอมจริงๆอ่ะ มันพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ อยากรู้เหมือนกันนะตอนแปลอะ
แต่พอพอดูแล้วรู้สึกไหมเหมือนมันได้ mood ได้ feel ของความแบบ feeling ของความแบบความอบอุ่นแบบเศร้าๆอะไรบางอย่างอ่ะ
เนาะเนาะด้วยสายตาด้วยอะไรของนางนางดูเศร้าเนาะ
อืม
นางรู้สึกว่าแบบมันเป็นความเพื่อนอะเนาะ
อืม
ความเพื่อนเคยไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วก็มีการเหลียวมามองเพื่อนข้างหลังด้วย
อืมหรือความที่แบบว่าเหมือนขับรถผ่านแล้วเห็นโดมที่เคยแสดงหรือเปล่าไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วตอนสุดท้ายขึ้นมากลายเป็นแบบซีนบน
อืมอืม
stage บนเวทีหรืออะไรมันดูเป็นเหมือนเป็นเพลงให้กำลังใจปะ
อืมนึก
คิดว่านะ
นึกถึงวันเก่าๆแล้วเราจะมีกำลังใจขึ้นเหรอ
ไม่แน่เราผ่านอะไรด้วยกันมาตั้งเยอะแล้วก็คืออาจจะแบบชีวิตมันอาจจะต้องเดินทางต่อไปก้าวต่อไปอะไรเงี้ย
ว่าเราผ่านอะไรด้วยกันมาตั้งเยอะตั้งแยะเออ อืมอืม
เราลองกลับไปดูแล้วแบบเปิดซับไหม
มีไหม
ลองดูไหมเผื่อมันอาจจะแบบช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นลองดูเนาะแปลได้ไม่ได้ว่ากันอีกทีเนาะอุ้ยถอดแมสคืออุ้ยแอบบอกให้รู้ด้วยนะว่านี่คือแบบยุคสองพันยี่สิบ
เอออยู่ในรถแล้วเหรอ
อืม
โอเค
เอ่อ one day they will stop without any warning
อืมโอเค
เสียงนางสูงจริงๆอ่ะจินมินอ่ะ
เออ สูงสูง
오늘도 비가 내릴 것 같아. 흠뻑 젖 어버렸네.
มีฝนอีกแล้ว
아직도 멈추질 않아. 저 먹구름보다 빨리 달려가.
Cloud of Rain
그럼 될 줄 알았는데 나 겨우 사람인가 봐. 몹시 아프네. 세상이란 놈이 준 감기 덕분에 눌 러보는 먼지 쌓인 되감기 넘어진 채 청하는 엇박자의 춤.
อืม
겨울이 오면 내 시작 더 뜨거운 숨. 끝이 보이지 않아. 출구가 있긴 할까. 발이 떼지질 않아 않아 oh. 잠시 두 눈을 감아 여기 내 손을 잡아 저 미래로
โอเค โอเค The Forest
ถ้าพอฟังอีกรอบเราชอบเพลงมากเลยอ่ะ
โอเคเนี่ย The Blue Sky On my table โอเครู้เรื่องแล้วเนาะ
โอ้ Now let me tell you with this song แล้วอ่ะ
กำลัง
อืม
โอเค
โอเคน่ารักโอเคเข้าใจละเขาเขาสื่อสารกับ
ให้กำลังใจกัน
เขาสื่อสารกับแฟนคลับเขาจริงๆอ่ะ
อืม
ซึ่งน่ารักมากอ่ะน่ารักมากเป็นเพลงที่น่ารักด้วย
อยากฟังติดล้วนเลยอย่างเงี้ย
อืม ชอบท่อน pre-hook อ่ะแล้วก็พอเข้า hook แล้วแบบ ที่มันเป็นท่อนภาษาอังกฤษอ่ะดี อืม
เออ
นี่ไงแล้วเด็กก็หลับไปละ
อันนี้โคตรสื่อสารเลยอ่ะอันนี้เนาะ
อื ม พอเนื้อเพลงบอกให้หลับตาก็อ่ะหลับอันยกมือกันเลยกำมือไปให้ยกมือแล้วก็กำ
ก็ยังมีเพื่อนๆอยู่ข้างๆนะเอ้ย
โอ้ ย หล่อเราจริงๆชอบเพลงนี้ว่ะ คือปกติก็เคยได้ยินบ้างอะไรเงี้ยไม่ได้ฟังบ่อยแต่รู้สึกว่าชอบ
ฉันฉันพูดทุกครั้งแบบว่าเพลงนางแบบติดหูทุกเพลงแล้วก็แบบ ยอมใจอ่ะก็ว่าทำไมดังโลกขนาดนั้นนะ
แต่ production คือเยี่ยวแตกเนาะมีความแบบง่ายๆแต่แบบแต่มีความหมายหมดทุกซีนหรืออะไรเงี้ย
อืม เออ โอ้ที่สุด
อืม อ๋อ อืม อืม
เลิฟเลิฟ
ปิ้ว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  โอ้ยคือด้วยความที่มันเป็นแบบเราไม่ค่อยเคยดู เอ็ม วี ที่เป็นแบบ
อืม
อะไรเป็น story ประมาณนี้แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้มีอะไรให้เรารู้สึกว่าต้อง reaction มากอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่า
อืมแค่รับรู้ซาบซึ้งแล้วก็
ความ fulfill ที่ได้ดูเพลงอ่ะได้ฟังเพลงดีๆได้ดูเอ็ม
อืม
วี ที่มันแบบมันสื่อสารแล้วมีความหมายอ่ะมันก็เป็นมันก็เป็น
อืมอืม
reaction แบบหนึ่งนะหมายถึงว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเราตอนนี้ทั้งสองคนอะไรเงี้ยอืมเฮ้ยด้วยความประทับใจจริงๆเราไม่เราไม่เคยฟังเพลง
อืมอืม แม่น
BTS แบบจริงจังเลย
อืม
เออแล้วแบบเอ้ยมันว้าวนะเขาทำเพลงไปในแบบอีกเลเวลหนึ่งแล้วอะ
อืม
ในเลเวลที่มันแบบมันสื่อสารมันพูดถึง message บางอย่างที่มันแบบเฮ้ยมันให้กำลังใจคนคือโลกมันกำลังเดินต่อไปเราอยู่ด้วยกันตรงนี้หรืออะไรเงี้ยแบบเนื้อเพลงก็ดีมากๆด้วยอะไรเงี้ยอืม
ฉันอวยแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าเพลงนางดี หมายถึงว่าเพลงนางแบบ
อืม
ติดหูบ้างแบบฟังแล้วดูอินเตอร์มากอ่ะคือนางสำหรับฉันนะนางพ้นคำคำสำหรับนางพ้นคำว่าเคป๊อปไปแล้วอะเธอนึกออกไหม
อืม อืม หรอ
อืมสำหรับฉันคือนางคือแบบ
เวอร์อะไรอย่างเงี้ยเลยใช่ไหม worldwide ไปแล้วอืมก็ไม่แปลกใจนะว่าทำไมถึงแบบแฟนคลับเยอะแบบว่าเป็นเพลงที่แบบคือคนฟังแล้วเขาแบบพูดเลยว่าเออเพลงคือแบบเพลงของ
ถูกต้องอืม อื ม
BTS มันแบบมัน touching ใจคนฟังจริงๆคืออันนี้แค่เราฟังแบบอ่ะรอบแรกที่เราฟังอ่ะ
อืม
ฟังยังไม่รู้ความหมายไม่รู้อะไรเลยยังรู้สึกเลยว่าแบบเออมันเหมือนแบบมันมีมันมี feeling บางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเราตอนที่ดูหรืออะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าเออมันเขาทำได้ดีจังเลยเนาะอืมประทับใจนะ
มันต้องมีอะไรบางอย่างจะสื่อสารอืม
ก็คิดว่าคงกลับไปแล้วก็เปิดฟังแล้วก็
อืม
นอนหลับเวอร์แบบว่าโอ๊ยเธอเธอเธอถ้าวันไหนเธอเหนื่อยล้าเธออะไรอีเนาะ
อืม จริง ต้องฟัง เพลง
close your eye แล้วก็ hold my hand อืมแล้วเขาก็จะ
Hold Hand เออ
like an echo in the forest เห็นไหมได้แล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ย
เอ อ
on my pillow on my table
On my table <laughs>
โหลดอะไรกันโหลด
เท่านั้นอ้าว
จริง ก็ฝากไว้ด้วยละกันถือว่าเป็นคลิปหนึ่งที่เราอยากจะแบบว่าเหมือนทำให้กับตามคำสัญญาละกันอย่างนี้ดีกว่าว่าเออหลายๆคนเขาก็เรียกร้องแล้วตอนนั้นคือเราก็แบบประทับใจมากจริงๆกับกับการแบบเริ่มต้นของกลุ่มนี้อะไรอย่างนี้อืม
อืมอืมอืม อืม อ่ะ
ก็ถ้าใครชอบยังไงก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติด hashtag
Hell yeah underscore reaction
HellYeah underscore reaction วันนี้ลาไปก่อนแล้ว
bye bye.
บายบาย